สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่สถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่กระทรวงแรงงานครับเนื่องจากวันนี้กระทรวงแรงงานได้ร่วมกับ ภาคีเครือข่าย 10 หน่วยงานนะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรม 8 ปีสายใยรักแห่งครอบครัวขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมครับณ Impact เมืองทองธานีครับ วันนี้ผมอยู่ที่กระทรวงแรงงานครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการแถลงข่าวว่าการกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์อะไร และก็ภายในงานมีอะไรครับเดี๋ยวเราไปติดตามการแถลงข่าวกันครับ
ครบ8 ปี สายใยรักแห่งครอบครัว รวมภาคีประสานทั่วจัดงาน ใหญ่ ด้วยกระทรวงแรงงานคิดการไกล หวังจะให้ คนไทย มีสุข พลัน ส่งเสริมเศรษฐกิจ ที่พอเพียง รายได้เลี้ยงครอบครัวให้คง มัน มีอาชีพสุจริต โดยทั่วกัน ความสุขนั้นสร้างได้ ด้วยมือ เรา ขอบคุณครับ ยินดีมากครับ
การแสดงแบบนี้ก็จะมีตลอด 9 วันของการจัดงานด้วยนะคะ ช่วงต่อไปค่ะก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะ เราจะได้ทราบถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในงาน 9 วันนี้นะคะต้องอยากเรียนถามท่านปลัดก่อนนะคะ ถึงความตั้งใจ ของกระทรวงแรงงาน วัตถุประสงค์ของการจัดงานมหกรรมสายรักแห่งครอบครัวนะคะ ในปีนี้ก็ครบรอบ 8 ปีค่ะเรียนเชิญท่านปลัดค่ะ
สำหรับ หลักในการจัดงานครั้งนี้นะครับเรามีวัตถุประสงค์ หลักๆด้วยกันนะครับประการที่หนึ่งก็คือ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ
ของพระ สมเด็จ พระบรมโอรสาธิราชนะครับสยามมกุฎราชกุมารแล้วก็พระเจ้า วรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ นะครับพระ วรราชานะครับแล้วก็พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชร กิติยาภา พระองค์เจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์นะครับและที่ท้ายสุดๆก็คือพระองค์เจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับนั่นเป็นวัตถุประสงค์ในการเฉลิมพระเกียรติของทั้ง5พระองค์นะครับ
ค่ะ
ประการที่2ก็คือเพื่อเป็นการเผยแพร่ผล การดำเนินงานและความสำเร็จของโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนะครับ และประการสุดท้ายก็คือ วัตถุประสงค์ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ของร้านศิลปาชีพ 904 แล้วก็กลุ่มสมาชิกโครงการสายลักษณ์ครอบครัวทุกจังหวัดนะครับโดยมีกระทรวงแรงงานเนี่ยเป็นหนึ่งในภาคีของโครงการสายลักษณ์นี้นะครับซึ่งปีนี้เรารับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานขึ้นภายใต้แนวคิดนะฮะเรื่องการสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็สร้างครอบครัวอบอุ่นและมั่นคงนะครับโดยการนำเอาหลักเบญจวิถีการพัฒนาของโครงการสายลักษณ์เนี่ยมาเชื่อมกับภารกิจของกระทรวงแรงงานนะครับ
ค่ะ
โดยมุ่งเป้าหมายก็คือให้ประชาชนเนี่ยมีอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีรายได้แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองสู่ครอบครัวอบอุ่นและมั่นคง ซึ่งจะนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปครับ
ค่ะนี่คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ3วัตถุประสงค์หลักๆด้วยกันนะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติทั้ง5พระองค์ค่ะเพื่อเผยแพร่ผลงานในโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะรวมทั้งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในโครงการนี้ด้วยค่ะอยากเรียนถามท่านวัลลภนะคะถึงที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารค่ะเราได้ยินชื่อโครงการบ่อยแต่เชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบจุดเริ่มต้นนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วการจัดงานมหกรรมสายใยรักแห่งครอบครัวครั้งแรกเนี่ยเริ่มมาได้อย่างไรเรียนถามท่านวัลลภค่ะ
ครับขอบคุณครับเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สำหรับโครงการสายยาแห่งครอบครัวเนี่ย ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากคำขวัญพระราชทาน
ค่ะ
ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระปณิธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับคำขวัญพระราชทานที่ว่าก็คือนมแม่คือหยดแรกของสายลักษณ์ของครอบครัวนะครับแล้วพระปณิธาน ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายานั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ การเลี้ยงดูเด็กที่ถูกต้องและเหมาะสมก็คือพระองค์ท่านทรงเล็งเห็นว่าปัญหาเด็กและเยาวชนเนี่ย ต้องแก้ที่ครอบครัวที่สถาบันครอบครัวเพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูเด็กและเยาวชนอย่างถูกต้องเหมาะสมเด็กได้รับการดูแล
ค่ะ
ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เด็กได้รับความอบอุ่นเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ของเด็กตลอดไปนะครับอันนั้นก็เป็นจุดที่มา
ค่ะ
โดยมีหลักการที่สำคัญก็คือการสร้างสถาบันครอบครัวให้มั่นคงนะครับแล้วก็การสรรสร้างพัฒนาการที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนนะครับแล้วที่สำคัญโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเรื่องของการรณรงค์
ค่ะ
ให้ผู้คนในสังคมไทยเนี่ยเห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัว
อืม
แล้วก็ เน้นในเรื่องคนทุกคนเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการดูแลเด็กและเยาวชน
อืม
นะครับนั่นคือที่มาของโครงการและก็โครงการสายลักษณ์แห่งครอบครัวในพระราชอุปถัมภ์เนี่ยก็ได้เริ่มก่อกำเนิดมาตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2548 ครับจุดเริ่มต้นก็เป็นวันประสูติของพระองค์ท่านเมื่อ 8 ปีที่แล้วนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ โดยกระบวนการวิธีการทำงานของโครงการเนี่ย ส่วนครับก็จะเริ่มต้นจาก กระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน
ค่ะ
เริ่มต้นจากกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยในทุกขั้นตอนครับ การที่ประชาชนมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนเนี่ยก็จะทำให้เกิด กิจกรรมและโครงการที่ต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับและที่สำคัญเนี่ยการดำเนินการใดๆในโครงการเนี่ยต้องคำนึงถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของผู้คนในชุมชนนะครับอันนั้นก็จะเป็น จุดเริ่มต้น
อืม
ในจุดตอนเริ่มต้นเนี่ยพระองค์ท่านก็ให้มีพื้นที่โครงการก่อตั้งใน4พื้นที่ในทุกภูมิภาคในภาคกลางเนี่ยพระองค์ท่านได้พระราชทานโครงการสัญลักษณ์ของครอบครัวในพื้นที่
ค่ะ
904 นะครับก็คือพระราชทานให้เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับข้าราชบริพารและผู้ถวายงานกับพระองค์ท่านนะครับก็จะมีกิจกรรมในพื้นที่
อืม
904 เนี่ยมากมายนะครับส่วนในภาคเหนือเนี่ยก็จะที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในภาคใต้ที่อำเภอเมืองอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยที่อำเภอปักธงชัย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จังหวัดนครราชสีมาทั้ง4พื้นที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ก่อตั้งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการขยายผล ไป
ค่ะ
ในจังหวัดต่างๆทั่วทุกภูมิภาค จากจุดเริ่มต้นปี 48 จนถึงปัจจุบัน 8 ปีเนี่ย พระองค์ท่านได้เสด็จไปทรงงานในพื้นที่ต่างๆในทั้งหมด 40 45 จังหวัดแล้ว
อืม
นะครับ จากการที่พระองค์ท่านเสด็จไปทรงงานในต่างจังหวัดเนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงเล็งเห็นว่าในต่างจังหวัดในพื้นที่เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย มีกลุ่มอาชีพมากมายหลากหลายแต่ว่าช่องทางในการจำหน่ายเนี่ย
อืม
มีน้อยนะครับพระองค์ท่านก็
อืม
ทรงห่วงใยกับกลุ่มอาชีพต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไงหาช่องทางให้เขาได้มีโอกาสขายผลิตภัณฑ์ผลิตผลของเขาที่ทำมานะครับพร้อมกันนั้นเนี่ย
อืม
ในพื้นที่เนี่ยก็มีทรัพยากรนะครับมีทักษะมีฝีมือนะครับก็เลยพระองค์ท่านก็เลยให้ มีพระดำริ ให้จัดมหกรรมโครงการสายลักษณ์ครอบครัวขึ้นนะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยกระทรวงเกษตรครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเป็นเจ้าภาพครั้งที่ 1ก็จัดที่เมืองทองนะครับครั้งที่2จัดที่อตก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับครั้งที่3ถึงครั้งที่8เนี่ยก็จัดที่เมืองทองนะครับโดยครั้งที่3เนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเป็นเจ้าภาพครั้งที่4ก็กระทรวงสาธารณสุขครั้งที่5กระทรวงศึกษาธิการครั้งที่6กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อืม
และก็ครั้งที่7คือกระทรวงมหาดไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่8กระทรวงแรงงานเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง11ภาคีครับอันนั้นก็เป็นที่มาของโครงการและที่มาของมหกรรมสายลักษณ์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แห่งครอบครัวครับ
ค่ะจากจุดเริ่มต้นคือคำขวัญพระราชทานนมแม่คือหยดแรกของสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะแล้วก็ต้องการรณรงค์ให้เห็นถึงความสำคัญของครอบครัวและให้ทุกคนช่วยกันดูแลเด็กด้วยการทำงานอย่างที่ท่านวัลลภได้บอกนะคะให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม แล้วก็ก่อให้เกิดงานมหกรรมสายใยรักแห่งครอบครัวมาปีนี้กระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพนะคะเราได้ชมจากวิดีทัศน์ตอนเริ่มงานนะคะว่ามีร้านค้าในโครงการมาร่วมงานถึง 584 ร้านแต่ละร้านที่มามีความหมายและมีความสำคัญนะคะกราบเรียนเชิญท่านเกรียงไกรให้รายละเอียดเกี่ยวกับร้านค้าที่จะมาร่วมงาน
เลือกมา
ค่ะ
สินค้าที่นำจะมาขายของกลุ่มแม่บ้านเนี่ย พระองค์ทรงเคยรับสั่งไว้ว่าในปีใหม่เนี่ยอยากจะให้ของขวัญกับ ราษฎรหรือกลุ่มแม่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นร้านค้าที่มาขายในของ
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีใน8ปีสายลักษณ์เนี่ยนะครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่นราธิวาสไม่ว่าจะเป็นที่หนองคายไม่ว่าจะเป็นที่สระแก้วหรือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
ราคาที่แม่ฮ่องสอนเท่าไหร่ ราคาที่สระแก้วเท่าไหร่ก็ราคาที่ Impact เมืองทองธานีเท่านั้น
ราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันท่านไปซื้อส้มแขกที่นราธิวาส10 บาท
ค่ะ
ท่านก็มาซื้อที่
Impact
Impact ในราคา10 บาทเช่นกันเพราะนั้นร้านค้าของเราค่อนข้างที่จะหลากหลายมากเราแบ่งออกเป็น5แผนกด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แผนกแรกก็คือแผนกเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเพราะนั้นอาหารแห้งเนี่ยจะมีจากทั่วประเทศเลยนะครับท่านที่เคยรับประทานกล้วยตากท่านที่เคยรับประทานของอะไรต่างๆแปลกๆนะครับนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่กลุ่มแม่บ้านเนี่ยผลิตโดยตรงนะครับแล้วก็เอามาแล้วก็ผ่านการรับรองคุณภาพอย่างดีเยี่ยม ในส่วนที่2ก็เรื่องของสมุนไพร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพร เรื่องของ น้ำอบน้ำหอมเป็นของสมุนไพรเรื่องของน้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวของประจวบคีรีขันธ์น้ำมันงาของแม่ฮ่องสอนก็จะนำมาขายที่นี่นะครับนะฮะมีเครื่องสมุนไพรเครื่องประทินผิวต่างๆมากมายก่ายกองในส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของหัตถกรรม
อืม
ท่านจะพบหัตถกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าของเสือกระจูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม้ไผ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเตยปาหนัน
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สายใยของใบตาลที่จังหวัดสงขลานะครับท่านมาเลือกซื้อได้เลยนะครับกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ทำด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นหัตถกรรมนะครับนะฮะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของผ้า อยากจะเรียนให้ทราบว่างานมหกรรมโครงการสายลักษณ์ครั้งที่8เนี่ย เราจะรวบรวม ฝีมือการทอผ้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผ้าสิ้นตีนจกของสุโขทัยผ้าย้อมครามของสกลนครผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมโคราช ผ้าของสงขลา
อืม
นะครับผ้าของ ราชบุรีผ้าน้ำไหลของน่านนะครับนะฮะ
อืม
ผมเรียนให้ทราบว่ามีเกือบ100 ล้านนะครับ
อืม
แล้วเรียนให้ทราบว่าท่านไปซื้อที่ แหล่งทอผ้าราคาเท่าไหร่ ที่นี่อาจจะถูกกว่าเพราะว่าทางกระทรวงแรงงานได้ความอนุเคราะห์ในการที่ออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของสถานที่ออกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางต่างๆซึ่งจะมีกระทรวงเกษตร
อืม ค่ะ
และกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับนะฮะที่ดูแลกลุ่มแม่บ้านโครงการสายลักษณ์จากจังหวัดต่างๆที่มานะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนให้ทราบว่าในวันที่1ถึงวันที่9นะครับ
อืม
ท่านถ้าไปช้าผมเรียนให้ทราบว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับนะฮะ
ค่ะไม่ได้มีเก็บกั๊กเอาไว้ขายวันที่9วันที่1ตั้งแต่วันแรกของก็จะมาเต็มเลย
ครับแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะฮะก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเฝ้ารอคอยก็คือ
ค่ะ
แม่บ้านงานครัวประจำโครงการสายลักษณ์แห่งครอบครัว
ค่ะ
เราจะมีครัวจากแม่บ้านงานครัวประจำโครงการสายลักษณ์แห่งครอบครัวเนี่ยฮะ